ประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ฉบับที่ 15/2563 เรื่อง มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 จังหวัดมหาสารคาม เพื่อกำหนดมาตรการเพิ่มเติม จากประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ฉบับที่ 13 และฉบับที่ 14 โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อ 1 การจัดกิจกรรมรวมกลุ่ม การจัดให้มีกิจกรรมรวมกลุ่ม หรือการใช้สิทธิของประชาชนเพื่อการชุมนุมใดๆ ย่อมกระทำได้ภายใต้ขอบเขตการใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย โดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะ และให้มีผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรม จัดให้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดด้วย ข้อ 2 การเปิดดำเนินการสถานที่และกิจกรรมต่างๆ เพิ่มเติม ให้สถานที่กิจการและกิจกรรมต่างๆ ที่เคยผ่อนคลาย หรืออนุญาตให้เปิดดำเนินการไว้แล้ว คงดำเนินการได้ต่อไป ภายใต้เงื่อนไข เงื่อนเวลา รวมทั้งมาตรการป้องกันโรค และการจัดระบบและระเบียบต่างๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้เดิม และให้สถานที่ กิจการ และกิจกรรมดังต่อไปนี้ สามารถเปิดดำเนินการได้ตามความสมัครใจและความพร้อม 1. การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และวีดิทัศน์ ที่ได้เคยผ่อนคลายไว้แล้ว ให้สามารถดำเนินกิจกรรมได้ เพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อนกิจกรรมด้านเศรษฐกิจ สนับสนุนและส่งเสริมการลงทุนด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ โดยให้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมหลัก และมาตรการเสริม 2. สถานที่ใช้เครื่องเล่นในลักษณะที่เป็นเครื่องเล่นเป่าลม บ้านลม บ้านบอล หรือเครื่องเล่นอื่นที่มีลักษณะเดียวกัน ที่เป็นการติดตั้งแบบถาวร และได้รับการตรวจสอบรับรองตามที่กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกำหนด โดยให้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมหลักและมาตรการเสริม 3. ให้สนามชนโค สนามชนไก่ สนามกัดปลา หรือสนามแข่งขันอื่นในลักษณะทำนองเดียวกัน ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม สามารถเปิดดำเนินการและให้บริการได้ตามความเหมาะสมเมื่อมีความพร้อม โดยให้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมหลักและมาตรการเสริมอย่างเคร่งครัด ข้อ 3 ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในกิจกรรมและสถานที่ดังกล่าว ต้องจัดให้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค เงื่อนไขการจัดระเบียบ และระบบต่างๆ คำแนะนำของทางราชการ รวมทั้งกฎหมาย กฎ หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจตรวจ พนักงานเจ้าหน้าที่อาจให้คำแนะนำ ตักเตือน ห้ามปราม และมีอำนาจกำหนดช่วงระยะเวลา เพื่อให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไข รวมทั้งเสนอให้ผู้มีอำนาจมีคำสั่งปิดสถานที่ไว้เป็นการชั่วคราว และดำเนินคดีต่อผู้ฝ่าฝืนด้วยก็ได้ ผู้ใดฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการติดต่อจังหวัดมหาสารคาม เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 จังหวัดมหาสารคาม มีความผิดตามบทบัญญัติโทษแห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 แล้วแต่กรณี ทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เป็นต้นไป นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม
มองเพลิน เด่นสมนามตักกศิลา เมืองสถาบันเจริญ